สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 เรื่องร้อยละ คำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไป ไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปดูกันต่อที่ข้อ 2 นะคะ โจทย์บอกว่าร้านค้าลดราคากีตาร์ 30% ผู้ซื้อเนี่ยต้องจ่ายเงินกี่บาท ข้อนี้ ก็จะทำคล้ายๆข้อที่แล้วเลย แต่ว่าโจทย์เนี่ยเปลี่ยนมาถามว่าผู้ซื้อเนี่ยต้องจ่ายเงินกี่บาท ซึ่งข้อ1เนี่ยถามว่าลดราคาไปกี่บาทถูกไหมคะ ซึ่งวิธีการคิดเหมือนเดิมเลย คิดก่อนว่าลดราคา 30% เนี่ยมันคือเงินกี่บาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำราคาป้ายเนี่ยมาลบกับราคาที่มันลดไปแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าราคาที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยมันคือกี่บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งราคากีตาร์นะคะจากราคาป้าย ซึ่งถ้าเราดูจากหน้าที่แล้วเนี่ยราคาที่ติดไว้ก็คือ 2,800 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเขียนวิธีทำก่อนว่า นะคะ ติด ราคา กีตาร์ 2,800 บาท อันนี้มาจากรูปหน้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเปิดดูนะคะ โอเค ก็คือร้านค้าเนี่ยติดราคาไว้ 2,800 บาท เสร็จแล้วเขาลดนะคะ ราคา 30% ของอะไรคะ ของราคาที่ติดไว้นะคะ เราก็เขียนไปของราคา ที่ติดไว้ เสร็จแล้วเราแปลงนะคะ แปลงข้อความให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็เขียนไปค่ะ ลดราคา 30% คือ 30 ส่วน 100 คำว่าของเนี่ยนะคะก็คือคูณของอะไรล่ะ ของราคาที่ติดไว้ ซึ่งราคาที่ติดไว้คือเท่าไหร่ล่ะนี่ไง 2,800 ถูกไหมแปลว่าเราก็นำ30 ส่วน 100 คูณด้วย 2,800 ก็คือราคาที่ติดไว้นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วพอเราคิดเนี่ยเราก็จะได้ จำนวนเงินที่เขาลดออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาคิดกันเลย นะคะนำ0นะคะตัดได้2ตัว ส่วนเป็น1แล้วก็ ไม่ต้องใส่ส่วนแล้วนะคะ ก็นำเศษคูณเศษก็คือ30คูณ28นะคะ30คูณ28ก็จะได้840 บาท ซึ่งตรงนี้840เนี่ยคือราคาที่เขาลด แต่โจทย์ถามว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาทตอนแรกติดราคาไว้ 2,800 แล้วลดไป 840 ทำยังไงล่ะ ถึงจะได้ว่าเราต้องเสียเงินกี่บาท นะคะ ก็คือเราก็นำราคาเต็มถูกไหม ลบด้วยราคาที่ร้านค้าลดไปนะคะ เพราะฉะนั้นทวนนะคะ ดังนั้น ผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อ ต้อง จ่าย เงินนะผู้ซื้อต้องจ่ายเงิน นำราคาป้ายตั้งเลย 2,800 นะคะลบกับราคาที่เขาลดให้เรา840นะคะซึ่ง 2,800 ลบ840 ก็จะได้เป็น 1,960 บาท นั่นเองนะคะก็ตอบลงไป นะคะตอบ 1,960 เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 1,960 บาทนั่นเองนะคะก็จะได้คำตอบของข้อที่2แล้วนะคะไปดูกันต่อที่ข้อ3นะคะโจทย์ถามว่า โจทย์บอกมาว่าร้านค้าลดราคาคอมพิวเตอร์นะคะ 15% ร้านค้าขายคอมพิวเตอร์กี่บาทข้อนี้ทำเหมือนข้อที่แล้วเป๊ะเลยนะคะเราเริ่มต้นจากการไปดูก่อนว่าราคาป้ายของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันคือกี่บาท นะคะ เราไปดูก่อนติดราคานะคะ โน้ตบุ๊กครูเขียนย่อนะคะติดราคาโน้ตบุ๊ก นะคะก็คือย้อนกลับไปดูหน้าที่แล้วนะคะก็จะได้เป็นเขาติดไว้นะ 25,520 บาทนั่นเอง นะคะเสร็จแล้วเขาลดราคา 15% ของ ราคาที่ติดไว้เหมือนเดิมเลยนะคะของราคาที่ ติดไว้ เสร็จแล้วเราแปลข้อความให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่าลดราคา 15% คือ15ส่วน100ทำเหมือนเดิมเลยนะ ของนะคะคำว่าของก็คือคูณ ราคาที่ติดไว้ก็คือ 25,520 นั่นเอง นะคะนำศูนย์ตัดก่อนเลยจะได้ง่ายต่อการคิด นะคะ เสร็จแล้วเรานำนะคะ15กับ10เนี่ยนำแม่5มาหาร5 2 10 5 3 15นะคะต่อไป2ตัดได้อีก2 1 2ต่อไปนะคะ ก็จะได้ ตัดแล้วก็จะได้ 1,276 นะคะโอเค ไปต่อนะคะ ก็นำเราจะเห็นว่าส่วนเนี่ยเป็นเลข1แล้วเราก็จะนำเศษคูณเศษนะคะก็คือ 1,276 คูณ3นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3,828 บาทนั่นเองอันนี้ลดเยอะอยู่นะ ก็จะได้ว่าร้านค้าเนี่ยนะคะเขาลดราคาโน้ตบุ๊กไปเนี่ยก็คือ 3,828 บาท แต่คำถามไม่ได้ถามว่าลดไปเท่าไหร่คำถามถามว่า ขายไปกี่บาทนั้นทำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือ ดังนั้น นะคะ ร้านค้า นะคะ ขาย คอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กนะคะ ก็คือนำราคาที่เขาตั้งไว้คือ 25,520 ตั้ง นี่คือราคาที่เขาตั้งไว้ ลบออกจากราคาที่เขาลดให้ลูกค้าคือ 3,828 นั่นเองนะคะ พอเราลบกันเสร็จก็จะได้เป็น 21,692 บาทนั่นเองนะคะ พอได้คำตอบแล้วเราก็ตอบค่ะ 21,692 บาทนะคะเพียงเท่านี้เราก็จะได้คำตอบของข้อที่ 3 นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ